โลสำหรับ สวัสดีชาว PSP ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมา เล่น PSP กันนะครับ เพิ่งเลิกเรียนมาใหม่ๆสดๆนะครับ เราจะมา เล่นonepiceนะครับแจกพร้อมรีวิวด้วย รีวิวพร้อมแจกนะครับผม ผมก็เล่นไม่ค่อยโหดหรอก ก็พอไปได้ โหลดเกมไปเลยครับผม นี่ผมกำลังต่อสู้อยู่ถึงด่าน2นะครับ ผมเล่นรีไปเลยรีแลกกับรีแลก จ้ะ ป้องกันไม่ได้นะครับ อุ้ยผมจะหนีแล้วนี่ ผมต้องหนีแล้ว หนีไม่ได้ ก็จะทำไม่มากนะครับประมาณ เท่าไหร่นี่แหละ ค่อยๆไปเรื่อยๆถ้าแพ้ก็กลับเลยนะครับผม ดีไปเลยนะครับอ้าวใช่ถ้าไม่ตายไม่ได้เหรอ นี่ถ้าไม่ตาย ถ้ามันขึ้นสีแดงนะกดตัวดีนะครับ ตัว สี่เหลี่ยมนะครับผม โอ้ย เลือดก็ลดตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย สู้อีกแล้ว
อุ้ยสุกแล้ว
ปึ้ม ก็ไปกันนะครับ
แตกไอ้เติ้ล ถ้าได้กินต้มมาม่า
ไปเลยอ้าว ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอย่าจ้าผู้เจจ้า จ้า ไม่รู้ว่าตายไหมแต่ก็เดสมอลเล่ไปแล้วนะครับ จ้า จ้า จ้าจ้า จ้า เลือดผมเหลือจิ๋วหลิวเดียวเอง ตายแล้วครับ เฮ้ยยังไม่ตายอีกนิดเดียว อีกนิดนึงเซนบุงไคโชยอด ชนะครับชนะ แต่เหลือเลือด เล็กปะจิ๋วหลิว ปะจิ๋วหลิวนิ่ว ต้องกดตัวนี้นะครับ โอ้ยแพ้แท้ๆเลย ถ้าแพ้มันก็จะจบเลยนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับผม เกิดผมตายนะครับ ผมพูดไว้ล่วงหน้า ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เป็นเซียน PSP ระดับ2นะครับ แพ้แล้ว Game over Game over X นี่ดีกว่า บันทึกไว้แล้ว ยืนยันนะครับโหลดข้อมูลแล้ว โอ้ย ยังอยู่ นี่นะครับ 2เลย ปึ๊บ อ้าว มันให้เล่นใหม่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะแจก ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ แค่นี้แหละ